สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นกุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ขาพร้อมตลับอย่างนี้นะคะพี่นะคะพร้อมตลับอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่กุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ขาสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ เนี่ยค่ะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่กุมารหลวงพ่อเตนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่าค่ะพี่ขาพี่ดูความเก่านะคะพี่ขาถ้าเกิดมองไม่ชัดยังไง add ไลน์หาหนูได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะกุมารหลวงพ่อเตค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ขาขนาดตั้งบูตั้งโต๊ะบูชาขนาดเล็กหรือว่าใครจะนิมนต์ตั้งหน้ารถก็ได้นะคะพี่ขาแล้วแต่ความศรัทธานะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดค่ะพี่ขาตะกรุดดอกนี้ยาวค่ะพี่ยาวประมาณ เดี๋ยวตลับเม็ดอยู่ไหนเอ่ยตลับเม็ดตลับเม็ด ประมาณสิบเอ็ด ประมาณสิบสองนิ้วอะค่ะพี่ ตะกรุดอันนี้นะคะพี่ขาประมาณสิบสองนิ้วค่ะพี่ตะกรุดอันนี้นะคะพี่ขาความยาวประมาณสิบสองนิ้วนะคะพี่ขานะคะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าตะกรุดอะไรนะคะพี่ขานะคะมีเชือกเป็นอย่างนี้นะคะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ตาตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทบอะค่ะพี่หนูเองก็รู้ไม่เป็นนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้นะคะพี่ขาดอกเล็กๆตุ้นๆสั้นๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ดอกนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพี่ขาเป็นเหรียญพร้อมเข็มกลัดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่นะคะเหรียญพร้อมเข็มกลัดอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังค่ะพี่ขา แป๊บนึงพี่ขาแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้จะเป็นตะกรุดหนังนะคะพี่ตะกรุดหนังดอกนี้ดอกที่หนึ่งขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ดอกนี้ดอกที่หนึ่งนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นดอกที่สองนะคะพี่ดอกที่สองก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ดอกที่สองหนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็น ตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่หลวงพ่ออะไรเอ่ย นะคะ เป็นข้อมือนะคะพี่ขาเป็นข้อมือค่ะพี่ขาพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ เป็นข้อมือนะคะพี่นะคะจะมีเชือกนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบเลยค่ะพี่ขาได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขาไม่รู้ว่าเนื้อตะกั่วหรือเปล่าหนูเองก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะจะมีรอยจานแต่ไม่รู้ว่าจานอะไรค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตะกรุดเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะตามภาพจะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาไม่เป็นไรพูดแล้วอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้นะคะพี่ขาดอกนี้ค่ะพี่ขาดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดดอกนี้หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นมีดค่ะพี่ขามีดด้ามนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่มีดด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างที่เห็นกันเลยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ขาดูให้มั่นใจดูให้แน่ใจก่อนนะคะพี่ขาก่อนจะปิดค่ะพี่ไม่ใช่ว่าปิดปิดแล้วมายกเลิกทีหลังนะคะพี่ขาอันนี้ก็ไม่เอานะคะพี่ขาแทนที่จะขายได้คนอื่นก่อนก็ต้องมากักของให้นะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมด้ามที่หนึ่งค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นพระขันนะคะ พี่อันนี้จะเป็นมีดพระขันนะคะ พี่ขานะคะ มีดพระขันนี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่มีดพระขันนี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาพร้อมโอน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาแป๊บนึงนะคะ พี่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน อันนี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ขานะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ ตะกรุดจะมีหนึ่งดอกสองดอกสี่ดอกสี่ดอกค่ะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ด้านหน้าจะเป็นแผ่นอย่างนี้ของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนสร้อยเส้นนี้นะคะ พี่ขาสร้อยเส้นนี้ค่ะ พี่ยาวอยู่นะคะ พี่ยาวอยู่ค่ะพี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ เส้นนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่สร้อยเส้นนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูที่องค์เล็กๆกันดีกว่าค่ะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญกรมหลวงชุมพรนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่ค่ะพี่ขาเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ พี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จหลวงปู่สวงไหมคะพี่ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ปิดตาองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขามาในเริ่มกรอบอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหลังมียาอย่างนี้ค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปิดตานี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้จะเป็นสิ่งเนื้อตะกั่วนะคะ พี่ ส่วนนี้จะเป็นสิ่งเนื้อตะกั่วอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่สิ่งคอยาวๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาองค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะพระกิ่งองค์นี้นะคะ พี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระลีลานะคะ พี่ขาพระลีลาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่พระลีลาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญโบราณนี้ไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญสามเหลี่ยมค่ะ พี่ขาเป็นผ้านอนข้างหลังนะคะ พี่นะคะ อันนี้ อีกฝั่งจะมียันอย่างนี้ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ อุ้ย ส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดแตงปู่ทวดค่ะพี่เม็ดแตงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเม็ดแตงปู่ทวดค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้หนูไม่ทราบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่หลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะคะองค์แดงๆนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมพิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อพรหมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ปิดตานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแช่มนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญระฆังหลังค้อนนะคะพี่ขามาเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มค่ะพี่ขา ไม่ใช่ปู่บุญค่ะพี่พูดผิดค่ะขอโทษค่ะปู่บุญนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญปู่บุญนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่พระกิ่งองค์นี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่ขาน่าจะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ เนี่ยค่ะ สมเด็จนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเจ้าสัวองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ขาเหรียญพ่ออีนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่นะคะองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่จะมีเชือกคาดอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้นะคะพี่ขายนะคะตามสภาพค่ะได้มาสภาพเนื้อขายตามสภาพนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะมีรอยจานข้างหลังด้วยค่ะพี่นะคะเหรียญปู่รอดนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นแหวนไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาแหวนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แหวนนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขามีพระนั่งซ้อนกันสององค์นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ขาลงทองอย่างนี้นะคะ พี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่มีด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลานะคะ พี่ขาจังหวัดพัทลุงนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญอาจารย์นำนี่นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่ อันนี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียน อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่นะคะ กิ่งคลองตะเคียนนี้จะมียันอยู่ใต้ฐานนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธเออเขาเรียกว่าหลวงหลวงปู่เผือกอะค่ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อสำรวยนะคะ พี่ หลวงพ่อสำรวยด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่นะคะ ภาพถ่ายนี้นะคะ พี่ขาพร้อมมีตะกรุดอยู่สามดอกด้านหลังนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อย่างนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยวัดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเป็นเนื้อโลหะนะคะ พี่เป็นเนื้อโลหะค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่พระชัยองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่ขาหลวงพ่อกันนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะเหรียญหลวงพ่อกันนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่เหรียญพ่อแดงนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อแดงนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ โอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจองค์ไหนยังไง ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาแม่ค้าจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขาศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขา อี พี นี้มีแค่นี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ